เป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่กังวลกับเรื่องบางเรื่องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานกังวลว่างานจะออกมาดีไหม เจ้านายจะขึ้นเงินเดือนให้เราหรือเปล่า ลูกค้าจะชอบเราไหมจะสั่งสินค้าตามยอดที่เราต้องการหรือเปล่า หรือกังวลว่าเอ๊ะลูกเนี่ยจะเป็นคนดีไหมจะเรียนเก่งหรือเปล่าหรือเปล่าคะ ความกังวลทั้งหมดค่ะ มีรากเหง้ามาจากความคาดหวัง เราจะกังวลทุกเรื่องค่ะที่เราคาดหวัง เรามีความคิดไว้แล้วว่าคำตอบที่เราอยากได้เนี่ยคือ ได้ขึ้นเงินเดือน ลูกเรียนเก่ง ลูกเป็นคนดี แฟนรักเรา หรือเจ้านายรู้สึกชอบเรา เนี่ยค่ะเลยทำให้เรากังวลเพราะเราอ่ะมีการฟิกความคิดเอาไว้แล้วว่าเราต้องการอะไร วันนี้ค่ะแอมเอาวิธีการกำจัดความกังวลมาฝากค่ะ สาม ข้อนะคะ จากหนังสือของคุณซูซานเจฟเฟอร์ค่ะ เริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งให้เปลี่ยนจากความกังวลเนี่ยใส่คำว่าฉันสงสัยว่าเข้าไป เช่น ฉันสงสัยว่าฉันจะได้ขึ้นเงินเดือนไหม ถ้าเป็นอย่างนี้คำตอบมันจะ ไม่เป็นอย่างเดียวแล้วว่าต้องขึ้น เพราะว่าถ้าเราบอกว่าฉันต้องขึ้นเงินเดือนเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นทุกข์แล้วเนาะ แต่ถ้าเราใส่คำว่าฉันสงสัยว่าเข้าไป จะมีทางเลือกเสมอ ว่าอาจจะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นนะคะ หรือฉันสงสัยว่าลูกจะ เรียนเก่งไหมลูกจะสุขภาพดีหรือเปล่า ฉันสงสัยว่าปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ยจะจัดการยังไงต่อ ฉันสงสัยว่าความรักหรือชีวิตครอบครัวฉันจะเป็นยังไง พอใส่คำว่าฉันสงสัยว่าเข้าไปเนี่ยสมองมีทางเลือกหลายทางเลยค่ะ เพื่อที่จะเผื่อเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความกังวลจะลดลงทันที ข้อที่สองค่ะ ใส่คำว่าก็ไม่แน่ ลงไปนะคะอ่าแอมมีเหตุการณ์หนึ่งมีเรื่องเล่าหนึ่งค่ะ อยากจะเล่าให้ฟัง ในประเทศจีนนะคะ มีคู่ชาวนาค่ะ พ่อลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน แล้วเขาเลี้ยงม้า มีวันหนึ่งม้าของเขาหลุดไป เพื่อนบ้านมาบอกว่าโชคร้ายมากๆเลยนะ ที่ม้าหลุดไป ชาวนาตอบว่าก็ไม่แน่ หลังจากนั้นค่ะผ่านไปไม่กี่วัน ม้าไปพาเพื่อนม้าที่สวยงามเนี่ยมาอยู่ที่บ้านอีกหลายตัวเลย เพื่อนบ้านก็มาบอกว่าโชคดีจังเลยนะ ที่ม้าเนี่ยไปพาม้าตัวอื่นมาอยู่ที่บ้าน เหมือนได้กำไร ชาวนาตอบว่าก็ไม่แน่ หลังจากนั้นค่ะ ลูกชาวนาเนี่ยก็เอาม้าออกไปขี่ แล้วเขาก็มีการตกหลังม้าทำให้เกิดขาหักขึ้น เพื่อนบ้านก็มาบอกอีกว่าโชคร้ายจังเลยนะ ที่ลูกชายเธอน่ะตกหลังม้า ชาวนาพูดว่าก็ไม่แน่ หลังจากนั้นไม่นานค่ะเกิดสงครามขึ้น ก็มีทหารมาที่บ้านเพื่อที่จะมาดูว่ามีชายหนุ่มไหมจะได้ไปเกณฑ์เป็นทหาร ปรากฏว่ามาเจอลูกของชาวนาที่ขาหักนอนอยู่นะคะ เห็นไหมคะ สรุป เรื่องร้ายที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเรื่องร้ายเสมอไป บางทีเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ แอมเชื่อว่าคงมีเหตุการณ์ที่หลายๆคนนะคะ ประสบมาแล้ว บางทีเนี่ยเราไปไม่ทันเครื่องบิน แต่ก็ไม่แน่นะคะว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเจอเหตุร้ายอะไรบางอย่างข้างหน้าก็ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยใส่คำว่าก็ไม่แน่ลงไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ ให้ใส่คำว่าฉันจัดการได้ลงไป เช่น เดือนนี้ยอดขายได้ไม่ดีเลย เราก็ใส่คำว่าไม่เป็นไรฉันจัดการเรื่องยอดขายได้ ฉันไม่รู้ว่าเจ้านายจะโอเคกับฉันหรือเปล่า ให้ใส่คำว่าไม่เป็นไรฉันจัดการได้เรื่องเจ้านาย ไม่รู้ว่าลูกจะเรียนเก่งหรือเปล่า ก็ให้ใส่คำว่าฉันจัดการได้ที่จะให้ลูกเรียนเก่ง เนี่ยค่ะ พอเรามาดูจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วทุกอย่างในโลกเนี้ย ถ้ามันอยู่ภายใต้ความควบคุมของเรา เราจะจัดการได้ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเอาสามข้อนี้ไปใช้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ฉันสงสัยว่า ข้อที่สอง ก็ไม่แน่ ข้อที่สาม ฉันจัดการได้ แน่นอนค่ะ ว่าในชีวิตทุกคนเนี่ยก็ต้องเจอปัญหา เจอมรสุม เจออะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่การใช้ชีวิต เราไม่จำเป็นต้องรอให้มรสุมผ่านพ้นไปก่อนแล้วเราค่อยมีความสุขหรือใช้ชีวิตนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็เต้นรำไปท่ามกลางพายุฝนต่างหาก ให้กำลังใจค่ะ Thiya